สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับคำทำนายนะคะ เดือนตุลาคม แต่คราวนี้เนี่ยของเราจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าคำทำนายนะคะ ตั้งแต่ วันทั้งเจ็ดอะค่ะ ก็คือจะแบบว่าเป็นการลงคลิปแบบเต็มๆนะคะ ตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไปเลย ก็คือแบบว่าลงคลิปความรักยาวๆนะคะ ก็ เข้ามาดูกันได้นะคะ ก็จะลงวันทั้งเจ็ดแบบยาวๆ คราวนี้นะคะเป็นธีมไพ่ทาโร่แนวนะคะพันหนึ่งราตรี เราก็เลยแต่งชุดแบบนี่อาราเบียนนิดๆนะคะนี่ให้กับทุกท่านได้รับชมนะคะ ช่วงนี้ฝนตกนะคะ เราก็ต้องแบบทำอกทำใจนิดนึงนะคะ ก็คือพายุเข้าแล้วก็เขาว่าจะมีอีกหลายลูกแล้วจะมีอากาศที่หนาวก็ต้องระวังรักษาสุขภาพนะคะ ไปไหนก็ต้องพกร่มแล้วก็ต้องระวังฝนตกนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมซึ่งจะเป็นเดือนที่ดีมาก เพราะว่าจะมีวันสำคัญสองวันนะคะ วันที่ สิบสาม ตุลาคม ส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็วันปิยมหาราชนะคะ ให้เราน้อมรำลึกนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาถึงรัชกาลที่ห้าที่ทรงเลิกทาสนะคะ กษัตริย์ทั้งสองพระองค์นี้มี พระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยเยอะมากเลยค่ะ เราก็ต้องน้อมสำนึกนะคะ ในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ น้อมรำลึกแล้วก็ทำสิ่งดีๆเพื่อประเทศชาติแล้วก็แผ่นดินไทย ใกล้จะครบ หนึ่งหมื่น คนแล้วค่ะ กดติดตามคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะมีของรางวัลสุ่มแจก แจกแบบเป็นแบบเป็นทั้งการดูดวง แล้วก็เป็นการครบรอบช่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครบรอบช่อง YouTube นะคะ ใครอยากดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็ติดต่อแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ตาม ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นข้างล่างนี้นะคะ ก็มีโปรโมชั่นนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อคำถามนะคะ หก ข้อ แล้วก็ในเรื่องราวของนะคะ การ เรียนดูดวงเราก็มีแพ็กเกจส่งไปให้ เดี๋ยวเราจะทำแพ็กเกจออนไลน์ค่ะ ซึ่งจะเป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นที่ดีมาก คุณจะสามารถรับรู้แล้วก็สามารถที่จะเรียนเป็นหมอดูได้นะคะ ไม่ยากค่ะ คุณสามารถที่จะแบบเป็นหมอดูได้โดยที่แบบ ไม่ยาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบคุณสามารถที่จะเรียนรู้ได้นะคะ คุณจะมีความสามารถพิเศษของตัวคุณเอง แล้วก็จะสามารถที่จะดูดวงให้กับคนรอบข้างได้นะคะ ในส่วนของหินมงคลนะคะ เราก็มีแจกแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เลยนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ อันนี้เป็นหินตาเสือของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็คือปลุกเสกแล้วจะให้ในเรื่องราวของนะคะ ขจัด ขจัดความโชคร้าย แล้วก็นำความโชคดีเข้ามา มีความมิ่งมงคลเข้ามานะคะ อันนี้เป็นหินตาเสือนะคะ ก็หลักร้อยค่ะ แล้วแต่ว่าจะ คุณจะข้อมือน้ำหนักเท่าไหร่เราร้อยตามนะคะ น้ำหนักส่วนสูงรับรองค่ะว่าใส่แล้วพอดี ดังนั้นเนี่ยราคาก็จะหลักร้อยไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเพิ่มเม็ดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้วแต่เส้นว่าอันไหนเนี่ยจะเป็นสวยงามหรือไม่สวยงาม คือแต่ละเส้นไม่เท่ากันเกรดคุณภาพของหินนะคะ ติดต่อแอดไลน์ ไอ ดี มาหาเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะ เทพธิดาพยากรณ์คัดหินเองกับมือเลยค่ะ และอันนี้ก็เป็นนะคะ หินอเวนเจลีน หินอเวนเจลีนเนี่ยเป็นหินที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความสุขแล้วก็มีความมั่งคั่ง แล้วก็ทำให้เราพบแต่เรื่องราวที่ดีๆนะคะ ก็จะเป็นหินที่เรียกว่านำโชคลาภมาให้นะคะ บางคนก็เรียกหยกอ่อนนะคะ แล้วบางคนก็แบบว่าจะทำให้เราเนี่ยมีแต่ความเป็นมิ่งมงคลเข้ามา ก็สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็ซื้อได้ค่ะ โปรโมชั่นโทรดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ก็มีนะคะ หนึ่งพัน บาทก็แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ แหมโฆษณาทุกคลิปเลยหมอดูไม่เหนื่อยเหรอ คือคุณต้องเข้าใจนะคะว่าเราทำคลิปเนี่ยเราไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุน ถ้าใครมาเป็นสปอนเซอร์เรา เราก็จะไม่โฆษณาอะไรจัดหนักขนาดนี้ค่ะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี กันมาได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่ามีสปอนเซอร์เป็นสปอนเซอร์ก็ดีเนาะ เรานำรายได้จากการดูหมอดูดวง แล้วก็รายได้จากการขายหินมงคลมาทำคลิปดีๆให้กับประชาชนชาวไทยทั้งในแล้วก็ต่างประเทศได้รับดูรับชมค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะเพิ่มอีกหลายๆภาษานะคะ ขอให้ทุกคนมีความโชคดีไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
มาดูดวงกันนะคะ ไพ่มีทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในหน้าไพ่ เจ็ดสิบแปด ใบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องราวของความรักของคุณนี่จะเป็นยังไงกันบ้าง ค่ะ แต่ไพ่สามกองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะมีเรื่องราวความรักนี่เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ ไพ่ใบที่สอง แล้วก็ใบที่สาม ใบที่สี่ ก็ใบที่ห้าค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ใบที่หกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูดวงกันนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาที่แบบเหนื่อยหนักหรือว่ามีอะไรเยอะ แต่ว่าดวงของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดีนะคะ ในเรื่องราวของ เอ่อ ความรักแล้วก็เกี่ยวกับโชคลาภค่ะ โชคลาภช่วงนี้จะมีเรื่องอะไรดีๆ คุณอาจจะมีเรื่องที่เหนื่อยบ้างนะคะ แต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องแบบพยายามทำให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันดีแล้วทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ ในเรื่องราวของนะคะ ความหนักความเหนื่อยแล้วก็ทุกอย่างก็จะโอเค ดังนั้นเรื่องราวของความหนักความเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณจะต้องพยายามทำให้แบบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยดี แล้วทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ ส่วนนะคะ คนรอบข้างของคุณเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีดวงดี แล้วก็มีโชคดี แล้วก็ทำอะไรดีๆเกิดขึ้นมากมายนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยยากหรืออะไรหรือปัญหาที่แบบเยอะแยะไม่เคลียร์ คุณก็จะสามารถที่จะขจัดปัดเป่าปัญหาได้ค่ะ ในส่วนนะคะ เรื่องราวของความรักเนี่ย คุณจะต้องแบบพยายามแบบอาจจะเหนื่อยจะต้องออกแรงจะต้องพูดจาหรือพูดคุยกันนิดหน่อยอะค่ะ แล้วทุกอย่างก็จะโอเคในเรื่องราวของความรักนะคะ ส่วนในเรื่องราวของนะคะ เรื่องต่างๆนานาเนี่ย คุณก็ควรที่จะมีอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย คิดเยอะแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่เราหวังแล้วก็ฝันแล้วก็ต้องการค่ะ ในส่วนเรื่องราวของนะคะ ความรักอะไรช่วงนี้จะมีเรื่องเหนื่อยหนักไม่เคลียร์ แล้วก็มีปัญหาอะไรต่างๆนานา คุณก็ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันก็จะจางหายแล้วทุกอย่างก็จะแบบมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ช่วงนี้คุณจะมีดวงที่เฮงนะคะ แล้วก็คุณก็จะสามารถที่จะแบบทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างได้ คนรักของคุณก็จะมีดวงเฮงที่ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะ เอ่อ คนรอบข้างหรือคนรอบตัวของคุณเองเนี่ย เขาจะเป็นคนที่เอาใจใส่แล้วก็ดูแลคุณได้เป็นอย่างดี ก็จะมีแต่ความรักความอ่อนโยน แล้วก็มีเรื่องดีๆเข้ามา ดังนั้นคุณกับคนรักเนี่ยก็สามารถที่จะทำเรื่องดีๆ แล้วก็มีความอ่อนโยนเข้ามาได้ ดังนั้นนะคะ ทุกอย่างมันก็จะแบบเป็นไปอย่างที่คุณหวังต้องการ แล้วก็ตั้งใจ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างนี้มันโอเค แล้วทุกอย่างก็จะแบบเป็นไปอย่างที่เราหวัง แล้วก็ต้องการ ช่วงนี้จะมีแต่ความรักความอบอุ่น แล้วคุณก็จะมองเห็นความรักความอบอุ่นได้นะคะ ทุกอย่างมันก็จะแบบมีความอบอุ่น แล้วทุกอย่างมันก็จะแบบมีอะไรที่แบบ work แล้วก็ทุกอย่างมันก็จะเต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วทุกอย่างก็จะโอเคนะคะ ขอให้คุณเนี่ยเต็มไปด้วยความสุข และเมื่อคุณมีความสุขแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่คุณหวังแล้วก็ต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความสุขความอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันก็จะโอเค แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าความรักที่เปลี่ยนไปด้วยความสุขทุกอย่างก็จะเต็มที่ แล้วก็มีอะไรที่แบบโอเค แล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณหวังต้องการ แล้วก็ตั้งใจ อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ แต่ว่าคุณก็จะสามารถทำให้ปัญหาทุกอย่างอะคลี่คลายได้ ช่วงนี้คุณจะมีแต่ความสุขความอบอุ่น แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าความรักของคุณเนี่ยมันช่างแบบฟูฟ่องมีอะไรที่ดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ คุณกับคนรักของคุณเนี่ยก็จะออกแนวแบบคุยกันแล้วก็มีความเห็นแล้วก็คือมีความเข้าใจ แล้วทุกอย่างมันก็จะโอเคนะคะ แล้วคุณก็จะมองเห็นอะไรที่แบบมีมิตรภาพที่ดี แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าเออมิตรภาพที่ดีเนี่ยก็จะทำให้คุณเนี่ยมีความก้าวหน้า แล้วก็มีความอบอุ่น แล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นไปอย่างที่เราหวังแล้วก็ต้องการนะคะ แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าเออทุกอย่างมันก็จะแบบเป็นไปได้อย่างที่เราต้องการ ในเรื่องราวของความรักช่วงเนี้ยก็คือต้องพากันไปตามสถานที่ที่โรแมนติก พาไปตามสถานที่ที่สวยงามนะคะ พาไปตามสถานที่ที่แบบทำอะไรด้วยความแบบรู้สึกแบบดีงามมากมายเลย แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักความอบอุ่นหรือความอะไรเนี่ย ทุกอย่างเนี่ย โอเค แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าความรักของคุณเต็มไปด้วยความอบอุ่น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมีแต่เรื่องที่ดีๆ มีแต่เรื่องราวของความดีงามที่เกิดขึ้น ในส่วนนะคะของ คนรอบข้างของคุณเขาจะแบบค่อนข้างมีเงินที่ดีเลยนะ คือช่วงเนี้ยเขาจะแบบการเงินในเรื่องราวของความรักเนี่ยจะดี ดังนั้นเนี่ยก็คือเขาจะสร้างสรรค์และมีอะไรที่มีประโยชน์แก่คุณได้นะ แล้วบทสรุปในเรื่องนี้ก็คือคุณค่อนข้างมีความอบอุ่น แล้วความอบอุ่นของคุณเนี่ยก็จะแบบมีแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้น ดังนั้นความรักความอบอุ่นและมีอะไรที่ดีๆเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณหวังต้องการแล้วก็ตั้งใจ แล้วคุณก็จะมองเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ดี คุณจะมองเห็นคุณค่าของตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะมองเห็นว่าเออ คนรอบข้างหรืออะไรเนี่ย มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันโอเคนะในเรื่องราวของความรัก คุณต้องพยายามทำให้ความรักของคุณเนี่ย เต็มที่เต็มล้นเต็มเปี่ยม แล้วคุณก็จะได้มองเห็นว่าความรักของคุณเนี่ยช่างสุขใสสุขสีสโมสรและมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ดังนั้นความรักของคุณก็จะมีแต่เรื่องที่ผลิบาน แล้วก็มีอะไรที่แบบดีงามเกิดขึ้น ดังนั้นคุณกับคนรักของคุณเนี่ยก็พยายามคุยกันปรับความเข้าใจแล้วก็หาทางที่จะทำอะไรดีๆร่วมกันนะคะ บทสรุปในเรื่องราวของความรักเนี่ยของคุณเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่มีความอบอุ่นและทำอะไรด้วยความอบอุ่นแล้วทุกอย่างก็จะมีเสรี เมื่อมีเสรีภาพที่ดีแล้วเนี่ยความอบอุ่นเนี่ยมันก็จะทำอะไรได้หลายอย่าง แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักความอบอุ่นทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นไปได้ดี แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักของคุณเนี่ยมันก็จะแบบเต็มไปด้วยความสุขสดใส แล้วคุณก็จะพรั่งพร้อมแล้วก็มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นค่ะ ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขในเรื่องราวของความรักนะคะ แล้วคุณก็จะแบบมีอะไรที่แบบบวกแล้วก็มีคุณค่า อย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดอะไรที่แบบ เอ่อ บั่นทอนจิตใจหรือบั่นทอนคุณค่าของตนเอง ต้องคิดเสมอว่าเออความรักของเราเนี่ยจะดีแล้วก็ทุกอย่างก็จะโอเคเป็นไปได้งามค่ะ ทุกวันนี้นะคะ ขอให้คุณนี้มีความสุข แล้วพอมีความสุขแล้วคุณก็จะมองเห็นคุณค่า พอคุณมองเห็นคุณค่าแล้ว ทุกอย่างก็จะโอเคดีค่ะ ทุกอย่างก็จะเป็นไปอย่างที่คุณหวังแล้วก็ต้องการแล้วก็ตั้งใจนี่ ก็ขอให้คุณนะคะ มอบความสุขความล้ำค่าแล้วก็คุยกันแล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเข้าหากัน อย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดเยอะค่ะ อย่าไปซีเรียส เมื่อเรามีสิ่งดีๆเข้าหากันแล้วเนี่ย ทุกอย่างก็จะ เป็นอย่างที่คุณต้องการ แล้วก็มีความสร้าง สร้างความหวังแล้วก็กำลังใจให้กับตัวคุณเอง แล้วคุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าความรักของคุณเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความอบอุ่นของคุณนี่แหละก็จะมีแต่เรื่องที่ดีๆเกิดขึ้น ขอให้คุณเนี่ยมีความสุขนะคะ และ และความสุขและโชคดีในเรื่องราวของความรัก เมื่อคุณโชคดีในเรื่องราวของความรัก ทุกอย่างก็จะโอเค แล้วก็เป็นไปอย่างที่เราต้องการค่ะ ขอให้คุณนะคะ มีแต่ความอบอุ่น แล้วก็มีความสุข แล้วก็มีอะไรที่เสริม แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณนะคะ โชคดีค่ะ